VIP เรียบร้อยแล้วนะคะงวดนี้มีแค่4หางนะคะก็คืออยู่ในกลุ่ม VIP จะได้หมดแล้วนะอามาขอคนละ1แชร์เร็วมา เดี๋ยวจะบอกเลขชอบ3ตัวก่อนเอาเลขชอบตัวเดียวพอนะคะแต่ว่าใบเต็มรอก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเจ๊ไอ้นี่ให้
แก่แล้ว
สวัสดีค่ะรอใช่ไหมรัฐบาลไทย ฉันปล่อยแล้วใครอยู่ในกลุ่ม VIP บ้างได้แล้วนะเจ๊ปล่อยแล้วนะเจ๊ปล่อยไปตอนเที่ยงกว่านะคะ วันนี้นะคะวันที่11นะคะเป็นวันดี
ไอ้คุณไม่ยอมบอกลูกบอก
วันนี้ให้แค่4หางพอค่ะ ใบน้ำเงิน แต่ทุกคนอะติดนิสัยรอเลขความฝันกับสายด่วน แต่ใบน้ำเงินงวดนี้มั่นใจอยู่นะ อย่าลืมตามนะใบน้ำเงินอะ เอามาเดี๋ยวเจ๊แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะขอคนละ1แชร์เร็วๆวันนี้วันหยุดนะ เมื่อคืนมีคนเจอเจไม่กี่คนเองอะ อะไรวะเมื่อคืนเจอยู่บิ๊กเมลเทน
สำหรับเจ๊คนหน้าจำไม่ได้อะ
สวัสดีค่ะติดตามตลอดขอบคุณค่ะมาขอคนละ1แชร์
เยอะมาก
เมื่อวานคนเยอะมากบิ๊กเมลเทนใครอยู่เลยมาบิ๊กเมลเทนทุกคนรอใบน้ำเงินทุกคนใบน้ำเงินงวดนี้เจ๊ให้4หาง อย่าลืมตามนะไม่ใช่ว่าสนใจแต่เลขความฝันนะคะ อย่า เจ๊บอกเลยว่างวดนี้ใบน้ำเงินต้องตามนะคะ ต้องตามเพราะเจ๊ให้แค่4หาง ตามนิดตามหน่อยก็ยังดีนะแล้วก็ เลขความฝันเดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะตอนนี้เจ๊ ไม่ฝันงวดที่แล้วก็ไม่ฝันค่ะเจ๊พูดชัดเจนนะว่าเจ๊ไม่ได้ฝันนะงวดที่แล้วอะแต่เจ๊เขียนเป็นเลขความฝันให้เป็นกิมมิค นะคะ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะ
อย่าไปซีเรียสนะแต่ขอให้มันเข้าเนาะ เพราะช่วงนี้แบบว่าอีเวนต์เจ๊เยอะมากค่ะทุกคน
ต่อไปเลยขุดกุลนะขุดกุล
เราจะเรียนที่ต่อยบุญแล้ว
เจ๊ผอมมากแล้วนะพอแค่นี้พอแล้วค่ะเจ๊เอาประมาณ80 80 79 79 80พอแล้วสวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะ B เหรอ เจ๊ฝันไหมคะงวดนี้ยังไม่ฝัน <laughs> เจ๊บอกแล้วว่าเจ๊ไม่ฝันค่ะแต่เขียนจะเป็นเขียนเลขความฝันให้นะคะถ้าไม่ฝัน ทุกคนไม่ต้องซีเรียสหรอกอีเจนุกฝันไม่ฝันนะช่างมันให้เลขเข้าสวัสดี1,000 คนค่ะมา โอเค ใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP แล้วเจนุกปล่อยไปแล้วนะเจนุกปล่อยไปแล้วนะคะใบน้ำเงิน นะคะงวดนี้ใครพร้อมแล้วเจ๊จะบอกเลขชอบ3ตัวในใบน้ำเงินให้ เลขชอบในใบน้ำเงินนะ3ตัว เอางี้ให้สิทธิพิเศษดีกว่าให้แคป3วินาที วันนี้อ่ะ3วินาทีพอนะพอจะให้3วินาที3วินาทีอยากผอมเหมือนเจ๊ทักลิงก์ไลน์หน้า TikTok ไอ้ ทักลิงก์ไลน์ในไอ้ทักแชทลิงก์ข้อความเพจนี้เลยค่ะใครสนใจคุมหิว นะคะลูกค้าสั่งซื้อซ้ำเยอะมากนะคะคุมหิวเจนุก อามา พร้อมยัง3วินาทีนะ สวัสดี 1,100 คนค่ะมาสวัสดีค่ะ พร้อมยังขอหัวใจรัวๆให้แคป3วินาทีนะ หรือว่าไม่ให้แคปดีวะยังไงอ่ะเพิ่งปล่อยไปอ่ะ แต่บอกเลยว่าใบน้ำเงินวันนี้ให้แค่4หางตามก็ตามไม่ตามไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่อย่าลืมตาม น่าสวยมากค่ะขอบคุณค่ะขอเข้ากลุ่ม VIP ทักแชทลิงก์ทักแชทข้อความเพจนี้จ้าสายด่วนก็อย่าเพิ่งคาดหวังนะเพราะมันเป็น จมูกทำที่เกาหลีค่ะนะคะสายด่วนอย่าเพิ่งคาดหวังนะเพราะว่ามันก็หลุดมาหลายงวดมันเพิ่งเข้ามางวดที่แล้ว นะคะแต่ว่าบางคนก็คาดหวังได้นะคะ
หมูดำ
อาจจะให้3วินาทีนะใครไม่ทันก็คือไม่ทันนะ ใครไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะโอเคนะ เพราะเจ๊ปล่อยในกลุ่ม VIP ไปแล้วนะคะกลุ่ม VIP จะได้แนวทางก่อน ได้แนวทางก่อนสายด่วนได้ก่อนทุกอย่างได้ก่อนหมดนะคะกลุ่ม VIP และตลอดชีพCF มาทานแล้วค่ะทาน2เม็ดได้ไหมไม่ได้ตัวเองต้องทานหลังอาหารสินค้าเจ๊ต้องทานหลังอาหารทีละ1เม็ดเท่านั้นแต่ถ้าตัวเองดื้อยาลดยากทาน2เม็ดได้ถ้าร่างกายไหวนะ เพราะมันจะคุมหิวแบบเกินไปอ่ะถ้าทาน2เม็ดทีเดียวอ่ะ ตามสายด่วนทุกงวดขอบคุณค่ะ
พ อมันอยู่เปล่า
มา 1,300สวัสดีค่ะมา 1,400แล้วอ่ะ โอเคเจนุกให้แคปแค่3วินาทีนะใครทันไม่ทันนะใบน้ำเงินนะ ใบน้ำเงินนะอันนี้คือมีแค่4หางนะคะตามก็คือเจ๊ว่าจะต้องตามอ่ะ ทานจาก74เหลือ70แล้วค่ะสั่งเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วค่ะเลยคุณพิสิทธิพรบอกแล้วสินค้าเจดีจริงถ้ากินตามที่เจ๊บอกนะบอกเลยว่าลดจริงและเจ๊มีวินัยมากตอนนี้เจ๊อยู่ตัวแล้วเจ๊กินบ้างไม่กินบ้างนะคะตอนนี้หยุดกินมา จะเป็นเดือนแล้วเพราะว่าเริ่มปรับเริ่มเราติดนิสัยกินน้อยไปแล้วไง นะคะเจ๊กินมา6เดือนกว่าแล้วจะ7เดือนแล้วนะ คือคนมันอยากสวยอยากผอมอ่ะใส่อะไรก็มั่นใจตอนนี้คือแบบลดสภาพเยอะมากอ่ะสนใจคุมหิวถ้าใครสนใจคุมหิวเจนุกทัก แชทข้อความเพจนี้ ทักแชทข้อความเพจนี้สวัสดี 1,500 ค่ะทักแชทข้อความเพจนี้ใครสนใจคุมหิวเจนุก ใครสนใจคุมหิวเจนุกทักแชทข้อความเพจนี้ทำไมคนดูเยอะวะ เอามา3 วินาทีนะโอเคมา3 วินาทีทันคือทันไม่ทันคือไม่ทันนะ1,600ละมา ทุกคนเลขความฝันเดี๋ยวรอก่อนนะ เลขความฝันรอก่อนถ้าไม่ฝันก็คือเขียนเป็นเลขความฝันแหละไม่ต้องซีเรียสช่างมันเถอะแล้วก็ สายด่วนก็เหมือนเดิมค่ะมาวันหวยออกนะคะมาวันที่1กับ16หรือ30จะมาทุกวันนั้นนะคะ ใครอยู่ในกลุ่มจะได้แนวทางก่อนนะคะใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP ทักแชทข้อความเพจนี้ค่ะ299 บาท ตลอดชีพคือซื้อสบู่นะสบู่เลขสบู่เจ๊คือปังมากมันจะมีเลขให้ขูดเว้ยทุกคนและสบู่ใช้ดีมากเป็นสบู่กัญชาผสม ว่านหางจระเข้ล้างหน้าดีมากบอกเลย ใครสนใจคุมหิวทักแชทข้อความเพจนี้สวัสดี 1,700 ค่ะมา3 วินาทีนะ1 2 3จบแค่นี้ไม่ได้ให้แค่นี้พอ จบ ไม่ทันคือไม่ทันโอเคค่ะ นะคะใครสนใจคุมหิวทักแชทลิงก์